ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ
ปรุงรส
ซอสปรุงรส น้ำมันหอยนิดหน่อย นิดหน่อยแม่มันไม่ออกเลยมันหมดแล้ว <laughs> คนละขวดอ้าว อ้าวมาแล้ว ใส่กะเพราเลย กะเพราลงไปสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้แม่ตำอะไรบ้าง อย่างนี้
พริกหอมกระเทียมข่าตะไคร้
ว้าวหอมจัง ผัดเครื่องให้หอม แล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ ว้าว หอมจัง ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ
ปรุงรส
ซอสปรุงรส น้ำมันหอยนิดหน่อย นิดหน่อยแม่มันไม่ออกเลยมันหมดแล้ว <laughs> คนละขวดอ้าว อ้าวมาแล้ว โอเค กำลังเดือดเลยนะคะ พอเดือดแล้วก็ใส่มะเขือกับมะเขือพวงลงไปนะคะ ไก่ก็ใกล้จะสุกแล้วใช่ไหมแม่ ใส่กะเพราเลย กะเพราลงไปสุดท้ายแล้วนะคะชิมแล้วอร่อยแล้วมะเขือเปื่อยแล้วไก่ ได้แล้วก็ใส่กะเพรา ปิดไฟเลยจ้า เรียบร้อยนะคะผัดขี้เมาไก่